ฝนรินแสะๆส้มตำกับวันฝนตก ส้มตำกุ้งลวกขนมจีนผักเยอะๆ มาเด้อค่ะเด้อ โอ้ยมาอีกแล้วฝน รินแสะๆอยู่ แดดไม่มีเลยทั้งวัน สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะทุกคนบ่มีแดดเลยฝนตก ช่วงเช้าเนาะคิดว่าบ่ตกเด้แต่ว่าแดดบ่มีดอกแต่ว่าเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่เป็นตาตก นี่ช่วงบ่ายมาตกค่ะทุกคน รินแสะๆแสะๆยายเพ็ญได้ส้มตำกุ้งลวกเนาะค่ะเนาะอ่ะ กินแข่งกับฝน <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะแมงวันเยอะมาก กินไปก็สิปัดไปแล้วนี่ยายเพ็ญว่า <laughs> หลายแฮง กุ้ง ก็เลยกินกุ้ง มันน้อยๆเลย ถ้ายายเพ็ญลวกกุ้งกินกับส้มตำนี่บัดใดนี่เอาละแมงวันนี่คักแน่ คุณทีมเพิ่นกับคนมันเนาะ หญ้าเพิ่นบ่เกิด สั่งหญ้าอีกบ่บอกยายเพ็ญเลยเด้ หญ้าเขามาส่งมื้อนี้ สุดนี้เอาแบบบ่แม่นเม็ดเด้ <laughs> แต่อยากหัวบ่ถามหยังเฮาเลยจ้าน้อยเฮ็ดหยัง เอาหมูแบบว่าเป็นต้นแหมเป็น ที่เขา ตัดเป็นเคียเนาะแต่ที่มาปลูกแบบนั้นแหมทุกคนเป็นเคียเป็นต้นมาแหม ที่นี่ปลูกก็บ่ถามเขาอีกไปจัดการเองมาทุกอย่างยายเพ็ญกะ อยู่ข้างบนบ้านเนาะบ่ฮู้เนาะ เอา เห็นเอาคือเป็นเงียบๆย่างอ้อมหา <laughs> อ้อมเฮียนอยู่แล้วค่ะเนาะ ปลูกหญ้าพะนะโอ้ย ฉันสั่งมาใหม่พะนะ โอ้ยตายเบิ้งสิเกินให้เล่าบ่ ยายเพ็ญบ่สันทัดกับการปลูกหญ้าเลยเด้หญ้าหมู่นี้เขาต้องปลูกแบบมันต้องปลูกเป็นแบบ เป็นตม คือดำหน้าบ่นี่เฮาบ่ฮู้ <laughs> แล้วก็เอาเสียมแม่ทุกคนไปขุดขุดขุดเด้แล้วก็เอาหญ้าไปดอนลงไปก็ดินถมพะนะ <laughs> แต่ว่าฝนก็รินมาใส่อยู่ดอกว่า เฮ็ดบ่ทันแล้วซ้ำดอกที่นี่ ฝนมานั่นแหละทุกคนค่ะฟ้าก็ฮ้องอยู่ไกลพุ่นละเราก็เลยหยุดเนาะค่ะเนาะ โอ้ ยายเพ็ญก็เลยจัดเมนูนี้เลย บ่บอกเฮาเลย มันโพด พยายามสิปลูกหญ้าให้แม่เฒ่าให้ได้ สงสารแม่เฒ่านั่นแหละเรื่องทั้งเรื่องนั่น ควายมันหลายตัว ส้มตำบักหุ่งเฮิม บักหุ่งเฮิม ใส่บักกอกสองหน่วย โอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ ผัดกินกับบักแข้งเนาะค่ะเนาะ บักแข้ง กะหล่ำ มาเด้อค่ะเด้อ เงือดเรา จั่งใดบ่ถามอิหยังเฮาจักหน่อย ตำบักหุ่งเฮิม โอเคมากเลย รสชาติ อร่อยมาก พุ้นน่ะ แมงวันทุกคน หลายแฮง ฝนมันตกเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นหน้าบักม่วงนำ หน้าบักม่วงนี่แมงวันมันก็หลาย ยิ่งมื้อวานตั้งแต่ฝนก็ตกอยู่ยังมื้ออยู่แล้ว น้ำก็หง มื้อนี้ยังมาอีกอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อใดก็จ่มให้ฝนเด้อยายเพ็ญ ยังบ่ทันต้องการ <laughs> บ่ทันต้องการฝนเนาะค่ะเนาะ ช่วงเช้ายายเพ็ญก็ไปซื้อปุ๋ยเด้ ไปซื้อปุ๋ยมาหว่านกล้าข้าวก่ำ คุณทิมก็ได้มาหว่านหญ้าให้แม่เฒ่าถุงหนึ่ง เอาไปไว้บ้านน้องสาว แล้วเราก็ซื้อสำหรับของเราอีกถุงหนึ่ง เอามาไว้กับหว่านหญ้าอ้อมบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ให้แม่เฒ่า อยู่บ้านน้องสาวน่ะ ที่ของน้องชายน่ะ ปลูกหญ้าไว้ สิไปหว่านนั่นนำเนาะค่ะเนาะ เข้ากัน กับบักแข้งเนาะค่ะเนาะ ขนมจีน เข้ากัน เบิ่งจากท้องฟ้าแล้วยายเพ็ญว่า โดน โดน มันเป็นเอาๆ นำ อร่อย อร่อย หน้านี้อึดผักกินเนาะเนาะ อร่อย อร่อย อุตส่าห์ดีใจเด้ ช่วงเช้า มาหาเที่ยงบ่เห็นฝนเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญว่า เออ มันก็สิบกเนาะค่ะเนาะ มาอีกแล้วฝน เริ่มแห้งขึ้นแล้วทุกคน ดีว่ามันมาลม กับฟ้าฮ้องเนาะค่ะเนาะ ก่อนอันนี้มันฮ้องอยู่แต่มันฮ้องอยู่ไกลๆ โอ้ย ชาวนาลำบากลำบน อร่อยอร่อย พักหลังมานี่ยายเพ็ญกินบักแข้งแทบซุมื้อเลยเด้ ว่ามันมีประโยชน์ก็กิน น้ำก็น้ำใบเตย คน <laughs> ตั้งแต่ อายุ40ขึ้นมานี่เนาะค่ะเนาะรู้สึกว่าจะ ดูแลสุขภาพอยู่เด้ <laughs> เนาะค่ะเนาะน้ำใบเตยอันนี้ก็ได้ แก้โรคแก้ภัยได้หลายอย่างคือกันเลยนี่ หอมดีด้วย ยังว่าดีก็กินหลายยายเพ็ญนะ น้ำอร่อยอารมณ์สิยายเพ็ญบ่กินเลยเด้ ไม่กินเลย คุณเทียมนี่ห้ามบ่ให้ซื้อมากินเลย ซื้อมาก็เฉพาะ ช่วงปีใหม่แต่ว่ายายเพ็ญก็บ่กินเด้ ปีใหม่หรือ มีหยังสังสรรค์เนาะค่ะเนาะซื้อมาให้คนอื่น <laughs> กินแต่ว่าเจ้าของบ่กินเด้ คุณทีมเพิ่นก็งดบ่กินโดนแล้ว ว่าน้ำตาลมันหลายเราบอก มันไม่มีประโยชน์น้ำตาลเยอะห้ามกินว่าซั่น อร่อย มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ บรรยากาศทางอื่นเป็นจั่งใดแหน่ค่ะทุกคน คือบ้านยายเพ็ญบ่นี่ บ้านยายเพ็ญนี่ช่วงเช้ามาหาเที่ยงไม่มีแดด อึมครึมอึมครึมอยู่ แต่ว่าช่วงบ่ายมานี่ บรรยากาศเน่า <laughs> เนาะค่ะเนาะ ฝนรินแซะๆเลยตอนนี้ ไปซื้อปุ๋ยกับไปพ้อเกษตรกรชาวนาคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็จ่มให้เรื่องฝนนี่ละ จ่มว่าหว่านข้าวบ่ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ เปลืองข้าวปลูกได้หว่านดุ บางคนหว่านฮอดสามรอบแล้ว ข้าวก็บ่เกิดว่าซั่น แซ่บหลาย กินสุกกับแมงวันอยู่นี่ล่ะ แมงวันเยอะ แฮงขึ้น แฮงขึ้นทุกคน ยายเพ็ญสิได้ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝนแฮงขึ้น แฮงขึ้นอยู่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ